ผมเป็นคนหลงไหลป่า หลงไหลธรรมชาติที่เต็มไปด้วยความบริสุทธิ์ หลังบ้านของผมมีทะเลสาบเล็กๆแห่งนี้ที่อยู่ไม่ไกลนักห่างจากบ้านไป สักประมาณ20 นาที มันเหมือนเราอยู่ในป่าลึกๆแห่งหนึ่ง ที่เต็มไปด้วยธรรมชาติบริสุทธิ์ ความรู้สึกก็คือการได้กลับไป อยู่กับตัวเองอย่างแท้จริงเป็นความรู้สึก ของจิตวิญญาณที่มันสงบมีความสุข มันเป็นความรู้สึกดื่มด่ำในชีวิต ที่ผมกำลังย้อนเวลากลับไปสู่ ชีวิตที่มันเป็นธรรมชาติที่สุด ความรู้สึกที่ผมกำลังสัมผัสก็คือการ กลับมาสัมผัสกับหัวใจของตัวเอง มันคือความรู้สึกของชีวิต ที่มันกำลัง ซาบซึ้ง กำลังตราตรึงกับหัวใจของเรา ความรู้สึกมีชีวิต และสัมผัสกับ ธรรมชาติรอบๆเสียงนกเสียงแมลงเสียงป่า ที่มันกำลัง สัมผัส อยู่ในหัวใจของเรา ใช่ ผมอยากให้เราได้มีความรู้สึก ของการค้นพบตัวเองอย่างแท้จริง นี่คือความรู้สึกของการค้นพบธรรมชาติ ที่อยู่รอบๆตัวเรา และ สัมผัสกับพลังแห่งความรู้สึก ที่ไม่เคยสูญสิ้นในหัวใจของเรา มันคือส่วนหนึ่งของธรรมชาติ ที่เรากำลังสัมผัส กับความรู้สึก ที่ฟื้นฟูและให้กำลังใจเราที่จะผ่านวิกฤตโลกใบนี้ไปด้วยกันขอพวกเราทุกคน รู้สึกกับความสุขกับชีวิตที่ยอดเยี่ยมนี้เช่นเดียวกับผม ตลอดไป ว้าวธรรมชาติที่บริสุทธิ์ งดงาม มันคือความทรงจำ ที่ทำให้เรา สลัดคืนจากตัวตนเข้าสู่ธรรมชาติที่บริสุทธิ์ เข้าสู่ความรู้สึก ที่เรากำลัง ซึมซับชีวิตของเราอย่างแท้จริง ว้าว ความรู้สึกมีชีวิต และจิตวิญญาณก็คือชีวิตที่สุดยอดที่สุด ที่เรากำลังสัมผัส กับหัวใจของเรา มันคือธรรมชาติ ที่เรากำลังซาบซึ้งกับชีวิต ดื่มด่ำกับชีวิต และสัมผัสกับหัวใจของเราอย่างแท้จริง ขอให้เรา ข้ามพ้นช่วงเวลาแห่งวิกฤต แห่งชีวิต ข้ามพ้นช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงของชีวิต ไปสู่ความรู้สึก ที่งดงามตระการตา ที่สัมผัสได้ ด้วยหัวใจของพวกเรานั่นเอง นี่คือความรู้สึก ที่สุดยอดที่สุดที่ผมกำลังรู้สึก อยู่ในขณะนี้จากหัวใจ